รูปแบบการทำลายโรคพืชของสารกำจัดโรคพืชมีอะไรบ้าง ต่างกันอย่างไร โดยทั่วไปเราสามารถแบ่งกลุ่มสารป้องกันกำจัดเชื้อราและสารกำจัดเชื้อแบคทีเรียออกเป็นสองกลุ่มตามลักษณะของการเคลื่อนที่ของสาร คือ หนึ่ง สารป้องกันกำจัดเชื้อราแบบสัมผัส บางครั้งเรียกว่าการทำงานแบบป้องกัน คือการพ่นสารลงบนผิวพืชหรือบนเชื้อราโดยตรง โดยสารจะไม่มีการเคลื่อนย้าย ซึ่งจะกำจัดเชื้อราเมื่อสปอร์มาสัมผัสกับสารเคมี หรือป้องกันเชื้อรางอกเข้าไปในเนื้อเยื่อพืช แต่ถ้าเชื้อราเข้าไปทำลายแล้ว จะไม่มีประสิทธิภาพในการกำจัดหรือรักษาได้ ดังนั้นการใช้สารแบบสัมผัสจึงจำเป็นต้องพ่นก่อนที่จะมีสปอร์ของเชื้อรามาตกบนชิ้นส่วนของต้นพืช หรือก่อนที่สปอร์จะงอกเข้าไปในเนื้อเยื่อพืช นอกจากนี้สารประเภทสัมผัสควรพ่นซ้ำเพื่อปกป้องยอดหรือใบชุดใหม่ที่ไม่มีสารเคมีเคลือบผิวเอาไว้ การพ่นสารกำจัดเชื้อราแบบสัมผัสกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์เดิมซ้ำๆกัน จึงเปิดโอกาสให้เชื้อต้านทาน หรือดื้อยาได้ง่าย ตัวอย่างสารประเภทสัมผัสเช่น กลุ่ม เอ็ม หนึ่ง สารองค์ประกอบของคอปเปอร์ กลุ่ม เอ็ม สอง ซัลเฟอร์ กลุ่ม เอ็ม สาม แมนโคเซป โพพิเนป กลุ่ม เอ็ม สี่ แคปแทน กลุ่ม เอ็ม ห้า คลอโรทาโลนิล เพื่อป้องกันเชื้อดื้อยา เกษตรกรควรใช้สารเคมีกลุ่มสัมผัสหลายกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์ที่แบ่งกลุ่ม รวมทั้งสารประเภทดูดซึมมาใช้สลับกลุ่มให้สอดคล้องเหมาะสมกับเชื้อราหรือแบคทีเรียที่กำลังระบาดในพืชนั้นๆ สอง สารป้องกันกำจัดเชื้อราแบบดูดซึม แบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ หนึ่ง ดูดซึมได้เล็กน้อย คือพ่นไปบนใบ สารซึมเข้าไปในเซลล์พืชได้เล็กน้อย แต่ไม่ทะลุผ่านใบไปฝั่งตรงข้าม สอง ดูดซึมทะลุผ่านใบ ดูดซึมผ่านท่อน้ำ คือทะลุไปฝั่งตรงข้ามใบเดียวกันได้ แต่ไม่เคลื่อนย้ายไปใบอื่น เช่น กลุ่ม หนึ่ง เบโนมิล คาเบนดาซิม ไทโอฟาเนตเมทิล กลุ่ม สาม ไซโพลโคนาโซล ไดฟิโนโคนาโซล โพรพิโคนาโซล กลุ่ม สี่ เมทาแล็กซิล เมทาแล็กซิล เอ็ม กลุ่ม สิบเอ็ด อะซอกซีสโตรบิน ไพลาโคลสโตรบิน กลุ่ม ยี่สิบแปด โพรพาโมคาร์บ สาม ดูดซึมผ่านท่อน้ำและท่ออาหาร สารสามารถดูดซึมผ่านท่อน้ำและท่ออาหารขึ้นไปตามท่อน้ำไปที่ใบและย้อนลงด้านล่างตามท่ออาหารได้ คือสารกลุ่ม พี ศูนย์ เจ็ด หรือกลุ่ม สามสิบสาม กลุ่มทางเคมีเอทิลฟอสไฟต์ได้แก่ฟอสฟอรัสแอซิดและฟอสเอทิลอลูมิเนียม รวมทั้งปุ๋ยโพแทสเซียมฟอสไฟต์ สารในกลุ่มนี้นิยมใช้กันมากในการป้องกันกำจัดไฟทอปธอราในทุเรียน ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมศึกษาการทำงานของสารเคมีแต่ละชนิด เพื่อเน้นการฉีดพ่นให้เหมาะสมกับสารเคมีที่ใช้กันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก spkg